สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำบาตรพระ ริบบิ้นนะคะ ก็จะใช้สีดำความยาว 21 นิ้ว 4 เส้นนะคะ แบ่งให้ริบบิ้นมีความกว้างขนาด 9 มิลค่ะ อันนี้แบ่งแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แบ่งขนาดต่างกันนิดนึง แล้วก็อันนี้ริบบิ้นเบอร์ 2 แบ่ง 9 นิ้วเหมือนกัน ตัดยาว 7 นิ้วค่ะ 4 นิ้วค่ะ ทำเป็นขอบฝาบาตรตรงนี้ อันนี้เบอร์ 9 ตัด 2 นิ้ว 2 เส้นค่ะ เราจะใช้วงเวียนช่วยทำเป็นวงกลม ทำเป็นฝาบาตรด้านบนค่ะ อันนี้เป็นเทปดิ้นทองขนาดเล็กนะคะ ตัด 2 เส้น ความยาวเส้นละ 4 นิ้ว คาดรอบ 1 อัน แล้วก็ทำสายสะพาย 1 อัน ตกแต่งด้วยเม็ดสังวาลอันนี้เกรดถูกค่ะ 100 เม็ด 10 บาท แล้วก็อันนี้ทำเป็นฐานบาตรก็จะใช้กระดิ่ง ระฆังพลาสติกสีส้มนะคะ แบ่งริบบิ้นนะคะ ก็ใช้ที่แบ่งเลย รายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวลงไว้ให้ใน description นะคะ ราคาแล้วก็ ร้านที่ซื้อมานะคะ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ บอกแหล่งสั่งซื้อเฉยๆ ได้ริบบิ้น4 เส้นแล้วก็เอามา พับครึ่งค่ะ ตั้งฐาน4กันนะคะ เส้นแรกตั้งเส้นที่2คล้อง เส้นที่3คล้องจากด้านล่าง เส้นที่4คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วง นี้ ก็จะได้เป็นฐาน4จากนั้นพับทะแยงขึ้นค่ะ ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบน ทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง พร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น ได้ฐาน8แล้วนะคะ หยิบขึ้นมา 1 2 พาดกันไปค่ะ 3 แล้วก็ 4 ค่ะ จากนั้นมือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกปล่อยลงค่ะ หยิบด้านล่างขึ้นมาแทน ปล่อยลงอีกนะคะ หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้นค่ะ ด้านบนมี4เส้นเหมือนเดิมด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่แบบนี้4เส้นค่ะ ด้านหลัง เป็นห่วง อยู่แบบนี้ เราก็ จะเอาเส้น3เส้นนี้สอดเข้าไปแต่เส้นแรกนะคะเราปล่อยลงก่อน ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรกเลย ถัดมาอีกค่ะเข้าห่วงแรกออกห่วง2สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3จากนั้นก็ดึงริบบิ้นค่ะ อันนี้ไม่ต้องดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็พลิกขึ้นมา พลิกขึ้นมาเราจะทำการ สานลายขัดกันค่ะ ตะแคงแบบนี้นะคะ หยิบเส้นตรงหน้าเราขึ้นมา ข้าม1เส้น แล้วไปสอดลอดเส้นถัดไป ข้ามแล้วสอดค่ะ ขยับมา เส้นทางขวาตามไปค่ะข้าม1แล้วสอด เป็นเส้นที่2ขยับลงมาขยับ ไปทางขวาเส้นที่3ข้าม แล้วลอด เส้นที่4ข้าม ลอด ขยับค่ะ เส้นที่5ข้ามนะคะแล้วลอดเส้นนี้ เส้นที่6ข้ามค่ะ ลอด เส้นที่7ข้าม แล้วก็ลอด สุดท้ายเส้นที่8นะคะ ข้ามแล้วก็ลอด ครบ8เส้น ทีนี้ก็ตะแคงแล้วดึงค่ะ พอดึงแล้วนะคะเราก็ หยิบเส้นฝั่งซ้ายขึ้นมานับไป1 2นะคะเราทำการข้าม2พาดไปนิ้วชี้ กดไว้ เส้นถัดมาค่ะ ข้าม1 2เหมือนเดิมวางไป ริบบิ้นฝั่งนี้เรียงเส้นออกมา ขยับนะคะแล้วก็เรียงไปเลย พาดเรียงไป1 2นะคะข้าม1 2ทุกครั้ง1 2 สุดท้ายค่ะ 1 2 พาด เหลือด้านบน 2 เส้น เส้นถัดมาเราก็มาสอดเข้าห่วงแรกนี่เลย ถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด มันจะแอบแอบอยู่นะคะ ค่อยๆขยับมานะคะ สอดเข้าไป สุดท้ายแล้วก็เข้าช่องเดียวกันออกช่องถัดมาค่ะ สอดเข้าไป ดึง แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ พลิกขึ้นมาเราจะเก็บริบบิ้นนะคะ หยิบแล้วสอดลอดไปตามแนวเลย ขยับมานับ 1 2 3 แล้วสอดค่ะ พลิกขึ้นมาเก็บอีกทีหนึ่งค่ะ จะได้แน่นๆนะคะ ทีนี้มาตกแต่งเพิ่มเติมกันค่ะ ต่อริบบิ้นก่อนนะคะ แปะสกอตเทปเข้าไป เวลาเราตัดเป็นวงกลมมันจะได้ไม่แตกนะคะ กางวงเวียนออกมา ความกว้างนะคะ ประมาณ 1.7 มิล 1.6 หรือ 1.7 มิลนะคะ ปักลงไปกึ่งกลางแล้วก็ทำเป็นวงกลมนะคะก็จะพอดีแล้วก็ตัดออกมา ได้วงกลมแล้วนะคะ แปะกระดาษกาวสองหน้า แล้วก็แปะตามด้วยเทปดิ้นทองนะคะ ทีนี้ก็แปะสายคล้องบาตรค่ะ กาวมันยังไม่แห้งเราก็แปะเม็ดสังวาลตามไปได้เลยนะคะ กาวมันจะทะลุออกมาถึงตรงนี้ค่ะ ทีนี้ก็เป็นฐานบาตรนะคะ ใส่เหรียญเข้าไปก่อน แล้วก็ยิงปืนกาวแปะกาวให้มันโดนริมๆก้นนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆขยับเข้าไป รอกาวแห้งนิดนึง นะคะ